สวัสดีครับผมบัส วุฒากาศนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าขานตำนานวัดหนังนะครับตำนานที่มีอยู่จริงนะครับคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายหรือว่า ประสบการณ์ต่างๆของคนรุ่นเก่าๆนะครับจนเป็นตำนานจนทุกวันนี้นะครับ พระเครื่องวัดหนังนะครับ มีการจัดสร้างนะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ได้รับความนิยมนะครับและ ได้รับความยอมรับในวงการพระเครื่องมากมายและหลากหลายรุ่น แต่ขาดความรู้ความรู้จักให้กับคนทางนอกได้เผยแพร่ ยังมีการเล่นผิดถูก นะครับหรือว่าผิดอาจารย์กันเยอะนะครับผมเองเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่เติบโตกับวัดหนังนะครับ ได้ยิน เรื่องราวพวกนี้ต่างๆมากมายว่าวัดหนังมีการพักเก๊เยอะมากนะครับไม่น่าเล่นและมีราคาสูงมากจนเราคิดว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ที่มีความศรัทธานะครับหรือว่า โดนปลูกฝังมาเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยอยากจะมาสะสมมาเครื่องวัดหนังเนี่ย จะเอาอะไรมาศึกษา ถึงไม่มียาซื้อเหรียญรุ่นแรกๆหรือว่ายุคทันหลวงปู่เอี่ยมแน่นอนผมเลยมาเริ่มศึกษาพระรุ่นใหม่ๆของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ไม่มาเป็นปีหนึ่งห้าปีสองเก้าปีสามเก้า หรือว่าปีต่างๆอีกมากมายวัดหนังบ้านผมเนี่ย มีดีทุกรุ่นนะแต่ขาดความเผยแพร่เท่านั้นเองนะครับ ผมเองก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งข้างวัดโดยเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ทำการเผยแพร่ให้ให้ทุกคนได้รู้จักพระเครื่องวัดหนัง ว่าวัดหนังเนี่ย นอกจากหลวงปู่เอี่ยมแล้วเนี่ยยังมีดีอีกมากมายนะครับไม่ว่าเป็นหลวงพ่อชวนเหรียญเจ้าผลนะครับที่ออกทหารออกไปรบนะครับ หรือว่าหลวงพ่อชวนเนี่ยประสบการณ์ชาวบ้านเชื่อผูกคอเด็กเนี่ย ถือว่าเป็นตำนานของวัดหนังเลยนะครับมีการจารึกมีการจดบันทึกไว้ทุกอย่างนะครับผมเองเนี่ยเริ่มก้าวเท้าสู่วงการพระเครื่องเนี่ยเมื่อ สิบสี่ ห้า ปีก่อนนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับจะเกิดจากประสบการณ์ที่ผมเคยมีประสบการณ์กับเครื่องเหรียญหนังนะครับทำให้ สนใจและมาศึกษานะครับแต่ผม ใน ตอนนั้นผมรับราชการอยู่นะครับแล้วก็ออกทำงานเป็นแมเนเจอร์นะครับเงินเดือนยังไม่มากพอนะครับ เลยเล่นพระหลักร้อยหลักสิบนะครับ เพื่อที่ศึกษาพระ ใหญ่ๆมากขึ้นนะครับผมก็มีโอกาสนะครับ มีอาจารย์มีผู้ใหญ่นะครับหรือว่ามี พี่ๆเพื่อนๆนะครับครูรักพักจำนะครับไปขอดูของเขาบ้างอะไรบ้างนะครับ และผมเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่เอาคลิปผมนะครับตอนที่ผมทำคลิปไลฟ์สดเล่นๆใน Facebook เนี่ยไปลง YouTube นะครับ ทำให้คนรู้จัก บัส วุฒากาศมากขึ้นนะครับ ผมเองก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมจำชื่อเขาได้นะครับจนทุกวันนี้ พระเครื่องวัดหนังได้รับการยอมรับในวงการมากขึ้นนะครับ จากวงการนะครับแล้วมีการชี้จุดเก๊แท้ ชัดเจนนะครับมากกว่า ในสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้คนที่ทำเครื่องวัดหนังนะครับไม่จำเป็นต้องห้อยหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรก หรือว่าใช้รุ่นแรกนะครับมีรุ่นต่างๆนะครับที่มาทดแทนกันได้ที่มีสะสมเลเวลราคาขยับขึ้นมา นักสะสมรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถ เป็นเจ้าของหรือว่าสะสมได้นะครับ ผมได้ทำการทำหนังสือนะครับ รวบรวมเหรียญนะครับตั้งแต่รุ่นแรกจนรุ่นท้ายของหนังจนปัจจุบันนะครับตั้งแต่สองสี่หกเจ็ดจนถึงสองห้าห้าเก้านะครับที่การจัดสร้างวัดหนังเหรียญวัดหนังนะครับ และพระเครื่องต่างๆนะครับ ได้เผยแพร่ออกไปนะครับวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมจะมาเล่าขาน แต่ว่า อี พี ต่อๆไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการดูหรือแนะนำพระเครื่องของวัดหนังนะครับ ที่ น่าเก็บสะสมนะครับหรือว่า น่ามีไว้บูชาหรือว่ารุ่นไหนที่มีประสบการณ์นะครับหรือคนพื้นที่ เขาชอบหรือว่า ค้นหากันนะครับ ผมเองบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เก่ง มากมายนะครับแต่ท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องวัดหนังนะครับที่อยากจะให้เช็คหรืออยาก จะรู้นะครับอยากให้ผมดูนะครับ แอดไลน์นะครับผมมานะครับทางช่องทางนี้นะครับส่งรูปผมจะตอบทุกคำถามของท่านนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับหรือ Facebook นะครับเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าบัตรวุฒากาศนะครับ จะขึ้น นะครับเจอหน้าเพจร้านนะครับรับชมพระเครื่องต่างๆของผมได้นะครับตามเพจร้านทางเฟซเฟซบุ๊กได้นะครับและติดตามคลิปของผมเนี่ยจะปล่อยทุกๆวัน ทุกๆอาทิตย์ดีกว่านะครับอาทิตย์ละสองสามคลิปนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับแล้วให้ความรู้ กับ เหรียญพระเครื่องวัดหนังและพระเครื่องวัดหนังต่างๆนะครับเป็นการแนะนำหรือเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆของคนที่ทำไมถึงห้อยพระเครื่องวัดหนัง หรือ ศรัทธาใน วัดหนังนะครับวัดหนังเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับเป็นพระที่ เป็นตำนานนะครับไม่ใช่พระกระแสนะครับ นะครับผมไม่ใช่เน็ตไอดอลนะครับไม่ใช่ ดารานะครับแต่ผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากจะเผยแพร่นะครับ บารมีของปู่บ้านผมให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ วันนี้ผมกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ นะครับและอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับหรือแอดไลน์นะครับ นะครับ ผม ได้นะครับ และคลิปหน้าผมสัญญาว่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ คลิปนี้ อาจจะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนะครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ คลิปต่อๆไปผมจะเผยแพร่นะครับ ความรู้ที่ผมมีนะครับ และบารมีของหลวงปู่ทั้งหมด ให้ กับทุกคนนะครับ และประสบการณ์ต่างๆ เรื่องเล่าและตำนานต่างๆนะครับ ของวัดหนังให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ สวัสดีครับ